ดิฉันนางสาวสันติธรอบอุ่น ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอนากลาง ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สองค่ะ ซึ่งในวันนี้ขอนำเสนอการรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นคลิปวิดีทัศน์นะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ของนางสาวศศิธรอบอุ่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนากลาง สังกัดสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ ยี่สิบเก้า ปี ศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดหนองบัวลำภู
อันนี้อ่าน อันนี้อ่านของอ่าน่าจะเยอรมันนี้ค่ะว่าการแปลอย่างเช่นคำว่าอ่า cause of problem อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้จะแปลตรงตัวเราต้องอ่านงานวิจัยก่อนว่า ตัวนี้การแก้ไขปัญหาแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เป็น case by case แต่ละคำเหมือน solution อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้แปลเหมือนเปิด dictionary แล้วก็แปลมาเองเลย แต่ว่าเราจะต้องใช้งานหรือว่าหลักฐานในการควบคู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บางบางทีก็ต้องนั่งห้าชั่วโมง
ได้ดีนั่นแหละ ก็จะก็จะเอ๊ะอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าจมสองครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยเอาละบัดออกได้ขาดแล้วไม่เหมือนผู้ชายนะครับ ท่านท่านผอเนี่ยท่านให้ให้คำแนะนำมาผมก็นั่งฟัง